พบกับแอดมินหนุ่มครับแล้วนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะตอนนี้แอดมินหนุ่มก็อยู่ที่อำเภอสองพี่น้องนะครับร้านแต่งร้านดังร้านหนึ่งแถวแถวบางลี่ชื่อร้าน Art Racing Shop บางลี่เดี๋ยววันนี้แอดมินหนุ่มจะพาไปดูว่าร้านนี้เขารับทำอะไรมีอะไรอะไรขายบ้างเดี๋ยวตามแอดมินหนุ่มไปดูกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
พี่เจ้าของร้านเขาแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ พี่มิมนะคะ เป็นเจ้าของร้าน ร้าน Art Racing Shop บางลี่ค่ะ อยู่อำเภอสองพี่น้องอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
อืมที่ร้านเนี่ยผมเห็นหน้าร้านเนี่ยรถเพียบเลยครับที่ร้านรับทำอะไรบ้างครับ
ก็จะมีรับทุกรุ่นค่ะ จัดสภาพแต่งสวยแต่งซิ่งค่ะแล้วก็รถเดิมอะไรเงี้ยทำหมดเลย
อ๋อ
ทำรถซิ่งทำเครื่อง จัดสภาพภายนอกสวยงามอะไรเงี้ยค่ะทำทำได้
แท้เทียมมีหมด
มีหมดค่ะเบิกได้
เบิกได้
อะไรแท้เบิกได้ อะไรเทียมเราก็มี แล้วแต่ลูกค้าเลยว่าลูกค้าอยากได้ราคาประมาณไหน
อืม
เข้ามาคุยกับเจได้
แล้วรถหลักๆที่เข้าร้านนี่จะเป็นรุ่นอะไรครับ
พวกร้อยยี่สิบห้าแล้วก็พวก
อ่า
รถสองจังหวะก็จะเป็น เค อาร์ Victor Serpico อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็เป็นน้องๆวัยรุ่นเหรอครับ
มีหมด ใช่ เป็นน้องๆวัยรุ่นเลย
อืมแต่ที่ทำดีๆแล้วหมายถึงว่าแบบลูกค้าเข้ามาทำหน้าร้านเยอะๆนี่จะเป็นแนวไหนครับซิ่งหรือสวย
ทั้งสองอย่างเลย
ทั้งสองอย่างพอๆกัน
ใช่ใช่ บางบางคนเข้ามา พี่ทำเครื่องด้วยจัดสภาพด้วย ใช่คือทำคู่กันไปเลย
อืม เอ๊ะผมเห็นข้างๆร้านนี่เห็นมีเครื่องจักรเยอะนี่คือ ทุกอย่างทำที่ร้านนี้หมดเลยเหรอครับ
อ่า ใช่ค่ะ จากกึ่งจาก milling จบงานได้ที่ร้านหมดเลย
อ๋อเครื่องมือครบเลย
ใช่ค่ะ ครบเลยค่ะ
แล้วผมเห็นเนี่ยรถซิ่งหน้าร้านนี่รถรถของทางร้านหรือว่ารถรถลูกค้าครับ
รถลูกค้าก็มีค่ะ แล้วก็รถของทางร้านก็มี ใช่ ที่รถทางร้านน่ะทำโชว์ไว้ น้องๆอยากดูรุ่นไหน
อ๋อ
เอาแบบไหนพี่แบบนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ชี้ได้เลย ใช่ค่ะ
อืมแล้วมีรถซิ่งแล้วแล้วรถชาวบ้านเดิมๆอย่างเงี้ยมาเปลี่ยนโซ่สเตอร์น้ำมันเครื่องรับ
มีค่ะ มี
รับเหมือนกัน
ทำได้เลยใช่ค่ะ โซ่สเตอร์น้ำมันเครื่องทำหมด
ครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เนี่ยครับสังเกตในร้านเนี่ยอะไหล่เยอะมากเลยแล้วก็หมายถึงว่าขายอะไหล่ด้วยใช่ไหมครับมีครบทั้งคันเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่ร้านครับอะไหล่เยอะๆเงี้ยส่วนมากพวกของแต่งอะไรเงี้ยที่วัยรุ่นนิยมซื้อขายดีในช่วงนี้จะเป็นพวกอะไรครับ
เด็กๆเหรอคะ ส่วนมากก็จะมาลงล้อ
ลงล้อ
แล้วก็ใส่ชุดสี ใช
ใส่ชุดสีหมายถึงเปลี่ยนสีเปลี่ยนเฟรมเปลี่ยน
่จ้ะ ใช่เปลี่ยนเฟรม ใช่ค่ะ ใส่เฟรมกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มาจากไล่น็อต ไล่น็อตเลดพวกน็อตเลดพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
แล้วอย่างที่ร้านนะครับขายสินค้าอะไรของโอซากิบ้างครับ
ก็จะเป็นพวกโซ่สเตอร์ มีทั้ง สี่สองศูนย์ ตอนนี้มี สี่หนึ่งห้า ตัว racing ด้วยค่ะ ให้น้องๆเลือก
ที่ร้านลง สี่หนึ่งห้า Racing ด้วยทั้งสเตอร์หน้าสเตอร์หลังเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ โซ่ด้วย โซ่ก็ลงใช่ค่ะ
โซ่ด้วย น้องๆคนไหนหรือว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจพวกสเตอร์เกรด racing นะครับที่ร้านเขาก็มีขายนะครับมายังไงก็มาสอบถามติดต่อได้ครับพี่มิมแล้วถ้าแบบเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆอำเภอสองพี่น้องครับอยากจะมาที่ร้านเงี้ยต้องมายังไงครับค้นหายังไง
ก็พิมพ์ใน Google ได้เลยค่ะ ชื่อ Art Racing Shop Bangli ค่ะ แล้วก็มันจะมีเส้นทางอะค่ะ
อ๋อ
กดมาได้เลย พามาถึงร้านแน่นอน
ครับผมก็ฝากเพื่อนๆหรือว่าวัยรุ่นที่อยู่ใกล้ๆโซนนี้ครับอยากจะจัดสภาพทำเครื่องอะไรที่ร้านเขาแบบเครื่องมือมีเครื่องอะไรครบเลยครับจบที่นี่ร้านเดียวได้เลยครับแล้วก็ใครมีงบเท่าไหร่อะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่สำคัญเท่าไหร่ก็ปรึกษาพี่เขาก่อนได้ว่าเอ้ยผมมีงบเท่านี้
ค่ะ
ทำอะไรได้บ้างได้ step ไหนอะไรเงี้ยยังไงก็ทักมาปรึกษาพี่เขาได้นะครับที่เพจ Art Art Racing Shop Bangli ครับผม แล้วก็วันนี้ก็ ขอขอบคุณพี่มีมากเลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับร้าน Art Racing Shop Bangli นะครับเมื่อกี้ก็ได้พาเพื่อนๆเข้าไปชมบรรยากาศร้านแล้วก็สัมภาษณ์พี่มิมเจ้าของร้านกันนะครับ อี พี นี้แอดมินหนุ่มก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ อี พี หน้าแอดมินหนุ่มจะพาไปร้านไหนที่ไหนยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพจ Facebook ช่อง Osaki Thailand แล้วก็ช่อง YouTube Osaki Thailand ด้วยนะครับวันนี้แอดมินแอดมินหนุ่มก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ